ถ้าอยากโตด้วยคริปโตตั้งใจฟังให้ดีคริปโตกับโอกาสโต
ก็สวัสดีท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านนะครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทาง MCOT นะครับที่เชิญผมมา ในวาระพิเศษนะที่ครบรอบ 70 ปีนะครับ ถือว่าเป็นเกียรติมากๆนะครับที่มีโอกาสได้มาเล่าเรื่องเกี่ยวกับตัวเทคโนโลยีที่ตอนนี้เนี่ยเป็นกระแสนะที่โด่งดังมากๆนะครับ คนไทยเนี่ยสนใจในตัวเทคโนโลยีนี้ค่อนข้างมากนะครับ แต่ก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหาเนี่ยผมอยากเล่าให้ฟังนิดหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับ สิ่งที่ทำให้ผมเนี่ยได้มีโอกาสเข้ามาใน area นี้หรือในอุตสาหกรรมนี้นะครับ คือจริงๆผมต้องบอกว่าผมเองเนี่ย มาอยู่ในเวทีนี้ได้เนี่ยก็ รู้สึกตื่นเต้นพอสมควรนะครับ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะมีโอกาสได้มายืนพูดในลักษณะแบบนี้นะครับ ผมก็เป็นพนักงานบริษัทธรรมดาคนหนึ่งนะครับ ที่ก็ทำงาน ตามปกติทั่วๆไปนะ แต่ว่าเราเองเราสนใจในเรื่องของการลงทุนนะครับ อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ผมเองเนี่ยเริ่มมาศึกษาว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงเราถึงจะสามารถที่จะเกษียณได้โดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องทำงานหนักเหมือนตอนที่เรามีแรงอยู่เงี้ยครับ มันเป็นจุดเริ่มต้นที่เราเริ่มไปศึกษาเรื่องการลงทุนเรื่องการลงทุนในตลาดทุนนะครับพอเราเริ่มไปลงทุนในตลาดทุนเนี่ยเราก็เริ่มเห็นวิธีคิดแล้วก็หลักคิดต่างๆ เยอะแยะมากมายแหละนะเราเริ่มเห็นว่า จริงๆแล้วเวลาที่เราจะเลือกลงทุน ในบริษัทหนึ่งบริษัทเนี่ย เราควรจะต้องดูอะไรบ้าง แล้วสิ่งหนึ่งที่เป็นปัจจัยในการที่เราจะเลือกลงทุนในบริษัท ก็คือเรื่องของ การที่บริษัทนั้นมีนวัตกรรมหรือไม่นะครับ บริษัทที่มี Research and Development หรือว่าที่เราเรียกว่า R&D เนี่ยมันจะก่อให้เกิดนวัตกรรม ซึ่งนวัตกรรมเนี่ยมันจะก่อให้เกิดสิ่งที่เราเรียกว่าผลิตภัณฑ์ หรือที่เราภาษาอังกฤษเรียกว่า product หรือว่าบริการภาษาอังกฤษใช้ว่า service นะครับ product หรือ service เนี่ยที่มันประกอบไปด้วยนวัตกรรมเนี่ยมันก่อให้เกิดประโยชน์ใหม่ๆ กับคนที่ใช้งานนะครับผมก็อยากจะยกตัวอย่างนะครับสิ่งที่ผมได้เรียนรู้มาจากการที่เริ่มเข้าไปลงทุนเนี่ย ตัวนวัตกรรมเองก็แบ่งออกเป็น4ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกเนี่ย ถ้าเราดูจากทางฝั่งซ้ายเนี่ยครับมันจะเป็นเรื่องที่ก่อ เป็นเทคโนโลยีที่ไม่ได้เป็นเทคโนโลยีใหม่มากครับแต่ทางฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นเทคโนโลยีที่ใหม่ แต่ระดับของผลกระทบที่มันเกิดขึ้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นเทคโนโลยี ไม่ได้ใหม่มากเนี่ยแล้วก็เป็นลักษณะของค่อยๆต่อยอดทางผลิตภัณฑ์ขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่า incremental innovation นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะของการที่ทำให้ผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยสามารถที่จะอยู่ในตลาดได้ยาวๆเขาเรียก sustaining innovation นะครับทีนี้สิ่งที่ผมกำลังจะพูดถึงมันจะอยู่ฝั่งขวานะครับมันจะเป็น innovation ในรูปแบบที่เราเรียกว่า radical innovation กับ disruptive innovation สองอย่างนี้มันมีความต่างกันถ้า radical innovation เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของ การที่เทคโนโลยีเนี่ยมันใหม่มากๆแต่ว่าคนทั่วๆไปเนี่ยก็ยังไม่ค่อยได้รู้สึกว่ามันมีผลกระทบสักเท่าไหร่นะครับเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆที่มันเพิ่งเริ่มเข้ามาในตลาด แล้วก็ตัวที่เป็น disruptive innovation เนี่ยจะเป็น innovation ที่เป็นลักษณะที่มีผลกระทบกับธุรกิจเดิมค่อนข้างมากนะครับทำไมผมถึงเล่าเรื่องนี้นะครับ สิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบันเนี่ยผมต้องบอกว่าถ้าเราย้อนกลับไป ในไทม์ไลน์ของตัว เทคโนโลยีที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มตั้งแต่สมัยยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมเราเริ่มมีสิ่งที่เราเรียกว่า steam engine ใช่ไหม คือตัวเครื่องจักรที่ใช้ไอน้ำนะครับไล่มาจนถึงเราเริ่มมีไฟฟ้าเราเริ่มมีตัวที่เป็น เราเริ่มมีตัวที่เป็นเรื่องโทรศัพท์เรื่องอะไรพวกนี้จนมาถึงยุคที่เราเริ่มมีคอมพิวเตอร์นะครับอันนี้เป็นไทม์ไลน์ของ innovation ที่เราค่อยๆเห็นวิวัฒนาการของเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับขออนุญาตสไลด์นิดนึงครับ เราเริ่มเห็น นวัตกรรมนะที่แต่ละช่วงเวลาเนี่ยมันเริ่มมีสิ่งที่เขานำเสนอ เข้ามาให้เราได้ใช้นะครับ ในช่วงเริ่มแรกเนี่ยคนก็จะไม่ค่อยรู้สึกว่าinnovation พวกนี้มันจำเป็นจะต้องเปลี่ยนนะครับแต่เราสังเกตสิว่าตอนที่คอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลเข้ามาใหม่ๆเนี่ยมันก็จะไม่ใช่ว่าทุกคนในบ้านเนี่ยใช้มันก็จะเป็นเฉพาะบริษัทที่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เท่านั้นที่ใช้ ประกอบกับช่วงที่มันมีอินเทอร์เน็ตเข้ามาใหม่ๆเนี่ยก็ไม่ได้มีคนรู้สึกว่าอินเทอร์เน็ตมันมีความจำเป็นต้องใช้พวกนี้มันจะเป็นลักษณะของเทคโนโลยีที่เป็น radical innovation ครับเป็น innovation ที่ นำเสนอขึ้นมาเพื่อสร้างกลุ่มลูกค้ากลุ่มใหม่ๆนะครับทีนี้ในช่วงที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังเนี่ยมันคือช่วงที่เรากำลังอยู่ในยุคปัจจุบันเนี่ยมันยังมี radical innovation หรือเทคโนโลยีใหม่ๆที่ยังต้องรอการพิสูจน์นะหลายตัวด้วยกัน ในหนึ่งในนั้นมันจะมี blockchain technology นะครับมันจะมีเรื่อง robot เรื่อง AI เรื่องการตัดต่อพันธุกรรมเรื่องอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้มันจะเริ่ม introduce หรือว่าเริ่มถูกนำเสนอไอเดียเข้ามาแล้ว สิ่งที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังนั่นก็คือว่า จริงๆแล้วเนี่ยการที่มันเริ่มมีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆเข้ามาเนี่ย ผมมองว่ามันคือสิ่งที่เราจะต้องมาคิดกันต่อว่าแล้วเราจะสร้าง innovation อะไร On top ไปบนสิ่งที่มันเป็นเทคโนโลยีที่นำเสนออันนี้มานะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นที่ผมกำลังไฮไลท์มันคือเรื่องของตัว blockchain เทคโนโลยี ถ้าเราไล่ดูจากสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยอินเทอร์เน็ตเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 1990 นะครับ เรานึกภาพไม่ออกหรอกตอนที่ช่วงปี 2000 ว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันจะมีผลยังไงกับชีวิตเรา ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมันค่อยๆ เปลี่ยนแปลงจากการที่มนุษย์เนี่ยสร้างนวัตกรรมใส่เข้าไปเรื่อยๆ ถ้าถามผมว่าแล้วอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเทคโนโลยีนี้ ผมก็ต้องตอบว่าผมบอกไม่ได้ อนาคตมันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครคาดเดาได้ เหมือนกันถ้าย้อนกลับไปตอนช่วงที่อินเทอร์เน็ตเกิดขึ้นใหม่ ๆ ไม่มีใครตอบได้ว่าภาพของ Facebook มันจะเป็นอย่างนี้ ภาพของ YouTube มันจะเป็นอย่างนี้ มันไม่มีใครบอกได้ แต่เรารู้ว่ามันมีศักยภาพที่มันจะสามารถที่จะเติบโตได้ ในอนาคต สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมพยายามที่จะ เหมือนจี้หรือ address ประเด็นทั้งหมดเนี่ยว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าเรามองเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ย ใจเราเนี่ยจะมองว่ามันกลางๆมากกว่า เพราะปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่เรามองเห็นในสภาพที่ทุกคนมองเข้าไปเนี่ยไอ้เรื่องนี้มันมองกันถึงเรื่องแค่เรื่องของราคา แค่เรื่องของที่ว่าเราซื้อวันนี้พรุ่งนี้เรารวย อันนี้มันเป็นแค่ส่วนเดียวของเรื่องทั้งหมดที่ผมกำลังจะเล่าในวันนี้นะครับ คือเรื่องราคาเรื่องการแลกเปลี่ยนเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติที่มันจะต้องเกิดขึ้นในตลาด แต่ว่ามันไม่ใช่ทุกอย่างของเทคโนโลยีนี้ Bitcoin เนี่ยเกิดขึ้นในช่วงปี 2008 นะครับ แต่ว่าบล็อกแรกจริง ๆ หรือ network ที่มันเริ่มไลฟ์จริง ๆ ที่มันใช้งานเนี่ยเกิดขึ้น 3 มกราปี 2009 นะครับ เรามีการเริ่มใช้ transaction เนี่ยกันอยู่ในช่วงนั้นเนี่ยทุกคนก็มองว่ามันเหมือนเป็น proof of concept ของตัวเงินที่มันเกิดในโลกของอินเทอร์เน็ตนะครับ มีเริ่มมีการใช้ transaction แรกในช่วงปี 2011 นะครับ ในช่วงที่เขาซื้อพิซซ่านะ Bitcoin Pizza Day วันที่ 22 พฤษภาคม เป็นพิซซ่าที่มีราคาแพงที่สุดในโลกนะครับซื้อด้วยบิตคอยน์มูลค่า 10,000 บิตคอยน์นะถ้าเทียบตอนนี้นี่คือราคามหาศาลมาก ถาดหนึ่งก็ประมาณ 5,000 บิตคอยน์ถ้าตอนนี้ราคา 1 ล้านก็ตีซะว่า 5,000 ล้าน ซึ่งจริงๆ ตอนนี้มันล้านกว่า มันไม่ใช่แค่ล้านบาทนะ เราจะเห็นภาพของสิ่งที่มันเกิดขึ้นว่าในอดีตกับอนาคตเนี่ยคนที่เข้ามาในเทคโนโลยีนี้ก่อนเนี่ยเขาก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมาไกลขนาดนี้ แต่ว่าเขามองเห็นประโยชน์อะไรบางอย่างของมัน สิ่งที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปเนี่ยคือหลังจากที่ Bitcoin เกิดขึ้นเนี่ยมันมีสิ่งที่เราเรียกว่า blockchain เทคโนโลยีเนี่ยที่อยู่ข้างหลังตัว Bitcoin เนี่ยซึ่งคนหลาย ๆ คนเนี่ยก็เอาเทคโนโลยีนี้มาเหมือนกับ adapt ใช้ในโปรเจกต์ของตัวเองเนาะ หลาย ๆ โปรเจกต์เนี่ยเริ่ม Copy ตัว Bitcoin ในช่วงปี 2013 เป็นช่วงที่มีคน Copy Bitcoin เนี่ยไปเยอะมาก มีทั้งโปรเจกต์ scam ที่มาตั้งใจมาหลอกลวง มีทั้งโปรเจกต์ที่ตั้งใจเอาไปทำ ไปตั้งใจทำดีๆนะ แต่ว่าการตั้งใจทำดีๆ ไม่ได้หมายความว่าโปรเจกต์จะรอดนะครับ อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่เราต้องเข้าใจนะว่าการเข้ามาในอุตสาหกรรมนี้ไม่ใช่ว่าทุกตัวจะทำให้เราเนี่ย มี ได้กำไรจากการลงทุน ผมใช้คำนี้แล้วกัน ในช่วงปี 2013 เริ่มมีโปรเจกต์หนึ่งที่ชื่อว่า Ethereum นะครับ ที่ Ethereum นำเสนอสิ่งหนึ่งที่แตกต่างจาก Bitcoin ก็คือ Bitcoin นำเสนอตัวเองเป็นเงินของโลกของอินเทอร์เน็ตนะครับ แต่ว่าตัว Ethereum เนี่ยเสนอตัวเองเป็นคอมพิวเตอร์ของโลก ถ้าใครไม่เข้าใจเนี่ยผมอยากให้นึกภาพว่าคอมพิวเตอร์ของโลกเนี่ยมันเหมือนกับ บริการของ Google ที่มันเป็นเรียก Google Cloud ที่เราสามารถเอาโปรแกรมเนี่ยไปรันอยู่บน Google Cloud ได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องมีคอมพิวเตอร์ แค่เราเขียนโปรแกรมเป็น เราสามารถเอาโปรแกรมเนี่ยไปรันอยู่บน Google Cloud ได้เลย ลักษณะของ Ethereum Concept มันเป็นแบบนั้น เพียงแต่ว่าตัวที่เก็บข้อมูลเนี่ยมันเก็บข้อมูลเป็นลักษณะของ Database ด้วย Blockchain มันก็เลยก่อให้เกิดนวัตกรรมหลาย ๆ อย่างมากมายนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมีโปรเจกต์เยอะมาก ๆ ที่รันอยู่บนตัว Ethereum แล้วเราก็จะเห็น standard ที่มันค่อย ๆ อัปเกรดเพิ่มขึ้นนะครับ สิ่งเหล่านี้ถามว่ามันเข้าใกล้ตัวเราหรือยัง ผมก็ต้องบอกว่ามันไม่ต่างกับตอนที่โทรศัพท์เกิดขึ้นใหม่ ๆ เนาะ ถามว่าทุกคนได้ใช้โทรศัพท์หรือยัง ก็ต้องบอกว่ามันจะมีแค่กลุ่มคนบางกลุ่มเท่านั้นที่เข้าใจเทคโนโลยี และมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เทคโนโลยีถึงจะใช้โทรศัพท์ไอ้เครื่องใหญ่ ๆ ได้ เพราะราคามันไม่ถูกนะ ราคามันแพงนะ แต่เมื่อเทคโนโลยีเนี่ยถูกพัฒนาเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ปัจจุบันเนี่ยต้องถามว่ามีใครไม่มีโทรศัพท์บ้าง ต้องใช้คำนี้ดีกว่านะครับ แล้วสิ่งที่เราได้สังเกตเห็นเกิดขึ้นมาเนี่ยว่าอย่างอินเทอร์เน็ตเทคโนโลยีเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยตอนที่ผมเข้ามาทำงานใหม่ๆ มีแค่บริษัทเท่านั้นที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตที่เป็นลักษณะของ lease line เพื่อใช้ส่งข้อมูลหากัน นั่นเป็นเพราะว่าเขามีความจำเป็นที่จะต้องใช้ แล้วสิ่งที่เขาใช้มันก่อให้เกิดประโยชน์ ในธุรกิจของเขาได้ เพราะนั้นเราจะสังเกตเห็นว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยมันจะค่อยๆทยอยส่งต่อเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาสู่ ตัวบุคคลมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมกลับไปอย่างนี้แล้วกัน เรื่องเทคโนโลยีผมกองไว้ก่อน หลังจากที่ผมได้เข้ามาศึกษาเรื่องพวกอย่างนี้แล้วเนี่ย ผมก็สะท้อนใจนะว่า ในเรื่องของธุรกิจเนี่ยเราเห็นเนี่ย มันมีความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเทคโนโลยีทำให้ธุรกิจเขาโตได้ แล้วตัวเราล่ะในฐานะ individual เนี่ยในฐานะตัวบุคคลเนี่ย เราได้มี product หรือ service อะไรที่พัฒนาตัวเองบ้างหรือเปล่า เราเป็นพนักงานประจำเนี่ยเรามีการเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม เพื่อที่จะเพิ่มทักษะของตัวเองให้สามารถที่จะเรียนรู้ แล้วมีความสามารถที่จะสามารถประกอบอาชีพในอนาคตได้หรือเปล่า มันก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ผมเริ่มกระโจนเข้ามาแล้วศึกษาเทคโนโลยีพวกนี้อย่างจริงจัง เพราะเรารู้สึกว่าจริงๆเราเรื่องพวกนี้มันคือเรื่องที่จะทำให้เราได้ประโยชน์จากเทคโนโลยีนี้ในอนาคต ผมเริ่มมาตั้งแต่ปี 2016 นะ 6 ปีหลังจากที่ผมเริ่มเข้ามา สิ่งนั้นนะมันเป็นเริ่มเป็นผลให้ผมได้ใช้สิ่งที่ผมเริ่มลงทุนในเรื่องของความรู้ในอดีตเนี่ยในปัจจุบันละ พอกลับมาพอผมเริ่มมามองแล้วประเทศล่ะ ประเทศมันต่างจากบริษัทตรงไหน ประเทศมันต่างจากบุคคลตรงไหน ประเทศมีบริการหรือมี Product หรือมี Service อะไร ปัจจุบันเรามี Engine ที่ขับเคลื่อนประเทศเนี่ยคืออะไร เราจะพึ่งท่องเที่ยวอย่างเดียวเหรอ เรา เจอโควิดเข้าไปท่องเที่ยวซบเซาแล้วประเทศจะขับเคลื่อนยังไง ในอุตสาหกรรมนี้ผมต้องบอกว่าผมได้เจอเด็กๆน้องๆที่เก่งมากๆนะครับ ที่มีความรู้และมีความเข้าใจเนี่ย เขามีความตั้งใจมีความทะเยอทะยานที่จะพัฒนาเทคโนโลยีนี้ไปในรูปแบบที่มันไม่ใช่แค่เรื่องของการเก็งกำไร มันไม่ใช่เรื่องของราคาที่เจอกันในตลาด มันไม่ใช่เรื่องของการซื้อวันนี้แล้วรวยพรุ่งนี้ มันเป็นเรื่องของการพัฒนาอุตสาหกรรมที่เรามีความเชื่อว่ามันจะสามารถเป็นอีก growth engine หนึ่งของประเทศได้นะครับ ผมมีโอกาสได้ไปที่ดูไบนะครับ ซึ่งผมไม่ได้บอกว่าดูไบดีกว่าประเทศไทยนะครับ แต่ว่ามันมีบางอย่างที่ผมคิดว่าเราได้เรียนรู้จากสิ่งที่ดูไบคิดเอามา apply กับในประเทศได้นะครับ ดูไบเนี่ยมีเขตเศรษฐกิจพิเศษของเขานะครับ ชื่อว่าดูไบ International Financial Center นะครับ เขาทำโครงสร้างพื้นฐานให้กับระบบเศรษฐกิจแบบที่เป็น traditional แหละ แต่เขาเนี่ยเริ่มร่างกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับ virtual asset นะครับ แล้วเหมือนกับ overlay อยู่บน infrastructure ที่เป็น physical infrastructure ซึ่งอันนี้มันคือความต่างตรงที่ว่าประเทศเขาเนี่ยโฟกัสเรื่องของ innovation สูงมาก สิ่งหนึ่งที่เป็นคำพูดเขาแล้วมันติดอยู่ในใจผมเลยก็คือว่า innovation พวกนี้มันจะต้องทำให้ความเป็นอยู่ของคนในประเทศเขาเนี่ยดีขึ้น อันนี้คือ key เลยว่าถ้าเรามองถึงเรื่อง innovation เรามองถึงเรื่องการพัฒนาในอุตสาหกรรมอันนี้เนี่ย เรื่องความเสี่ยงเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ยังไงเราต้องคำนึงถึงอยู่แล้ว แต่มันไม่ใช่ปัจจัยหลักที่จะทำให้เราหยุดในการพัฒนาเรื่องของตัว innovation ผมคิดว่า mindset พวกนี้มันจะต้องเริ่มกลับเข้ามา ถ้าให้ผมสรุปนะครับในประเทศไทยผมมีข้อเสนอให้กับ ประเทศเนี่ยอยู่ 2 แกนด้วยกันนะครับ แกนที่1นะครับ เราควรจะต้องสร้างสภาพแวดล้อมให้เอื้อกับอุตสาหกรรมนี้นะครับ อย่างที่ดูไบกำลังทำนะครับ แต่แกนที่2เนี่ยผมคิดว่ายังไงดูไบก็ตามเราไม่ทันนะครับ ก็คือเรื่องแกนของ resource ประเภทหนึ่งที่เราเรียกว่า ทรัพยากรบุคคล ผมเห็นทรัพยากรบุคคลในประเทศเนี่ยที่มีศักยภาพระดับโลกนะครับ ที่ออกไปเปิดบริษัทตัวเองที่ต่างประเทศ ผมก็สะท้อนใจนะน้องๆที่เราคุยกันเนี่ยทำไมถึงไม่เปิดในประเทศทำไมถึงต้องไปเปิดต่างประเทศ แต่ว่าทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมคิดว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยมันมีบริบทของมันอยู่แหละ เราไม่ได้คิดจะ complain ใคร แต่เราเนี่ยคิดให้ ทุกคนที่อยู่ในอุตสาหกรรม หรือทุกคนที่อยู่นอกอุตสาหกรรมเนี่ยเห็นประโยชน์ร่วมกันว่าอะไรมันจะคือประโยชน์ที่จะทำให้สาธารณะเนี่ยได้ประโยชน์ร่วมด้วย อันนี้คือ key point นะครับ เพราะฉะนั้นสองเรื่องที่ผมคิดว่าถ้าเรามองว่าเราเป็นเหมือนกับคนที่ ทำฟาร์มนะปลูกต้นไม้เนี่ย การที่จะปรับโครงสร้างของสภาพแวดล้อมของประเทศให้เอื้อต่ออุตสาหกรรมเนี่ยมันเหมือนการปลูกต้นไม้ต้นใหญ่ที่มันกว่ามันจะผลิดอกออกผลน่ะมันใช้เวลา แต่ระหว่างนี้เราสามารถทำที่เราเรียกว่า quick win solution ได้ก็คือการปลูกต้นไม้ที่มันให้ผลภายใน 6 เดือนภายใน 1 ปี เป็นต้นเล็กๆก่อนเพื่อที่จะระหว่างรอต้นไม้นี้โตเนี่ยเราทำได้เลย แล้วผมเชื่อว่าความเสี่ยงที่ต่ำมากก็คือการพัฒนาทรัพยากรบุคคล แต่สิ่งสำคัญก็คือ ภาคที่ บุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเองหรือภาคเอกชน หรือคนที่เป็นประชาชนอย่างเราๆเนี่ยเราต้องมีความเห็นร่วมกันว่าเราจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า เราอยากจะส่งออกคนที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องของเทคโนโลยีนี้ถ้าดูไบบอกเขาอยากจะเป็น global financial ของ digital asset เราบอกว่าเรา export คนที่มีความรู้ความสามารถไปที่ดูไบไหมเราจะส่งคนที่มีความรู้ความเข้าใจนี้ไปนะครับ เมื่อคนที่มีความรู้ความเข้าใจไปทำงานได้ทักษะได้ skill set ได้ mindset อะไรมา แล้ว จังหวะที่สภาพแวดล้อมของเมืองไทยพร้อมพอดีเนี่ยผมเชื่อว่ากลุ่มคนพวกนี้สามารถที่จะกลับมาพัฒนาประเทศของเราได้ หลายๆคนเนี่ยรอผมพูดใน session นี้เพราะว่าบางคนอาจจะอยากได้ว่าผมจะมาบอกใบ้ไหมว่าเหรียญไหนมันจะ go to the moon เหรียญไหนที่ซื้อวันนี้อีก 6 เดือนอีก 12 เดือนเขาจะรวย เรื่องนี้มันเป็น เรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นเนาะแต่ว่ามันคนละบริบทนะครับ อันนั้นเป็นเรื่อง investment ที่มันได้ประโยชน์ส่วนบุคคล สิ่งที่ผมกำลังจะมาชวนทุกท่านคุยในวันนี้มันเป็นประโยชน์สาธารณะ ที่ผมเชื่อว่า ประเทศไทยเองเนี่ยมีศักยภาพเพียงพอ เพียงแต่ว่าการที่แต่ละคนในทุกภาคส่วนจะมีความตระหนักว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะที่เราจะเริ่มเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง เหมือนกับตอนช่วงที่ผมลุกขึ้นมาวิ่ง เพราะว่าผมรู้ว่าผมป่วยเพราะเป็นโรคอะไรบางอย่างเนี่ย มันเป็นจุดจุดนั้นแหละที่ผมต้องพยายามชี้เห็นว่าจริง ๆ แล้วเรากำลังป่วยอยู่นะ แต่เราคิดว่าเรากำลังดีอยู่เนี่ย เราจะไม่มีทางที่จะลุกขึ้นมาวิ่ง หรือจะมาเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อที่จะทำสิ่งใหม่ ๆ เพื่อที่ให้ก่อประโยชน์อะไรเลยนะครับ เราเนี่ย มีกำลังที่จะขับเคลื่อนประเทศเนี่ย Engine เหล่านั้นเนี่ยมันแผ่วเบามากแล้ว ผมเติบโตมาเนี่ยผมเองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นคนที่เก่งหรือมีความรู้มีความสามารถอะไรมาก แต่เราเริ่มเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตัวเองพอเรา reflect มาใน สภาพของสุขภาพของประเทศเนี่ยเราเห็นแล้วเราก็รู้สึกเป็นห่วง ผมไปอย่างดูไบเองเนี่ยแล้วกลับมาในประเทศเนี่ยผมบอกเลยผมก็ยังไงผมก็ยังรักประเทศไทยอยู่ ดูไบอาจจะเป็นประเทศที่มี mindset ที่เอื้อต่อการทำธุรกิจในลักษณะที่เป็น digital currency หรือ digital asset ก็จริง แต่ประเทศไทยเองเนี่ยมีคุณสมบัติอื่นที่พร้อมอีกมาก เพียงแต่วิธีคิดของคนในสังคมหรือชุมชนเนี่ย ต้องกลับไปมองอีกด้านหนึ่งว่าทำไมดูไบถึงมีความคิดที่มองว่านวัตกรรมเป็นสิ่งจำเป็นกับประเทศ เราเองเวลาเราเลือกลงทุน เรายังเลือกลงทุนในบริษัทที่มีนวัตกรรมเลย แต่ทำไมในประเทศไทยเราถึงมองว่านวัตกรรมเป็นสิ่งที่มีความเสี่ยง มากกว่าสิ่งที่เป็นประโยชน์ สิ่งเหล่านี้ผมอยากให้ทุกคนเริ่มคิดนะว่าจริง ๆ แล้วมันถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะเริ่มเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่แค่ว่าเรารอให้ รัฐบาลเปลี่ยนนะ จริง ๆ แล้วมันต้องเริ่มเปลี่ยนจากทุกครอบครัวที่อยู่ในบ้านเลยด้วยซ้ำว่า ความคิดเราเองที่เราจะพัฒนาตัวเอง เราจะพัฒนาสังคม เราจะพัฒนาประเทศเนี่ย สิ่งนั้นน่ะมันจะต้องทำยังไง มันจะเริ่มจากตรงไหน ผมเองเนี่ยผมคิดว่าผมเนี่ยมาเล่าให้ท่านฟังเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าผมอยากให้ทุกคนเปลี่ยนนะ แต่ผมอยากจะแสดงให้เห็นว่าผมเริ่มเปลี่ยนตัวเองแล้ว และผมเริ่มสิ่งนี้มาเมื่อประมาณ 6 ปีที่แล้ว และผมอยากชวนให้ทุกคนเนี่ยเริ่มเปลี่ยนแปลงเพื่ออนาคตของประเทศไทยที่ดีกว่าเดิมครับ ขอบคุณครับ
ศูนย์ชั่ว